ครับแล้วทีนี้เราก็มาดู ม้าตัวต่อไปครับยอดรักบ้านนา ล่าสุดวิ่งเช็ค ฝีเท้าไว้แล้วกับถ้วยปฏิพัฒน์เข้าที่ 7ที่7ช่วงนี้การฟิตซ้อมเป็นไง
ที่ 7ใช่ไหมพี่ ก็ดีครับ
ดีไหมดีเนี่ย
ดีครับดีครับ
ดีกว่าเก่าไหม
ก็ดีกว่าเก่าครับ
แค่วันนั้นเราแค่ลองเครื่องเช็ค
ครับนัดแรกครับ
ดูม้าวิ่ง
ถ้วยครับ
ดูกับเทนชื่ออะไรบอกเขาด้วย
วัฒนสิงห์ครับ
วัฒนสิงห์ออสวัฒนสิงห์จ็อกกี้เก่า
ครับ
จ็อก
เขาเป็นเจ้ากี้เก่านะ
กี้ปัจจุบันด้วยแหละ
ใช่ครับ
แล้วคาดว่าใครจะเป็นคนขี่
บุญคุ้มครองครับ
บุญคุ้มครองอ๋อบุญคุ้มครอง
ครับ
อ๋ออีคิว
ไอคิว
ครับ
เนี่ยแล้วการซ้อมเราซ้อมเป็นยังไง
ก็ ซ้อมแบบ วิ่งระยะไกลนะครับ
วิ่งยาไก่ดีขึ้นคือไปซ้อมที่สนาม
ครับ ใช่ครับ
คือถ้าวงเล็กก็ซ้อมที่นี่
ปล่อยยาวๆเลยนะ
ใช่ครับครับ
ไปยาวปล่อยยังไง
ก็เช็คตีนหลังอย่างเดียวครับครับ
ปีหลังอย่างเดียวเลยปล่อยกี่รอบ
ก็วันละ2-3 รอบเลยครับ
2-3 รอบ
ก้าวๆไปเรื่อยๆไม่ต้องเร่งครับ
อ๋อปล่อยยาวๆเรื่อยๆสบายๆนะครับ
ครับ ครับ
คือพอมาตัวนี้ซ้อมพอดีอยู่แล้วกำลังมีอยู่แล้ว
ครับ
คือซ้อมให้ลูกอึดอีกหน่อยหนึ่ง
ครับระยะไกลครับ
วิ่งให้วิ่งแลกไกลได้
ครับ
มาตัวนี้เป็นม้าเทศติดท้อง จากฟาร์มชโย เนี่ยมาจากฟาร์มชโย
พ่อเขาเป็นใคร
พ่อเขาชื่อ
ปันเหรอ
มิดวากี้บิว
อ๋อเทศนี่
เทศติดท้อง ก็คือตัวนี้เปลี่ยนมือมาก็นานแล้วอ่ะ
ครับ
มาเป็นปีละ
ครับ
ก็สรีระก็ไม่ได้ใหญ่แต่ฝีเท้าเขาดีอยู่แล้วมาตัวนี้ แล้วใครเป็นผู้ซ้อมอะครับ
อีคิวครับ
อีคิวก็บุญคุ้มครอง
แล้วก็ ธนันชัย
พระนันชัยก็เด็กข้อเขา
ฮะเด็กคอกธนันชัย
ธนันชัยมา
พระนันชัย
ฟื้นยัง ฟื้นหรือยัง
ยัง
ยังไม่ฟื้นใช่ไหมธนันชัยยังไม่ฟื้นนะ
อ๋อ <laughs> ธนันชัยสงสัยแต่ พักตัวอยู่ฮะพักตัว
ตอนนี้ ดูเขาสบายสบายตัวดูเขาสบายตัว
ครับ
นอนเนี่ยม้าแข็งแรงม้าแข็งแรงอย่างนี้ดูพลิกง่าย นี่ม้าแข็งแรงนอนซ้ายจะพลิกง่ายฟึบปุ๊บ
ตัวเมียนะ
ตัวเมีย
พูดถึงสมรรถนะทางร่างกายเขาแข็งแรงขึ้น
แข็งแรงแข็งแรงดีกว่าถ้วยครั้งที่แล้วไหมครับ
แข็งแรงดีขึ้น ดีครับ
ก็
แข็งแรงแล้วก็ดู สดชื่น
คือ
บ้านเขาเป็นอารมณ์ดี
จากเขาทดสอบระยะแล้วเขายืนได้แล้ว
ครับ
คือวันเนี้ยมันจะเพิ่มมาอีกนิดนึงอะระยะจะมากกว่าคราวที่แล้ว
ครับ
อีกประมาณเส้นครึ่ง
ครับ ก็
พี่คิดว่าเขา น่าจะดีกว่าคราวที่แล้วไหม
น่าจะดีกว่า
หลังจากที่เราเห็นตามสายตานะ
ครับ ตามสายตาเราเนี่ยคิดว่าน่าจะดีกว่าคราวที่แล้ว มากขึ้น
มันเขา
ตัวเล็กก็จริงแต่ว่าแกร่ง
สายเลือดเขาสูงอยู่แล้วด้วย
ครับสายเลือดก็เป็นสายเลือดต่างประเทศ
ติดท้องมา
ติดท้องมา เท่าที่เห็นก็ จะ ซ้อมมากกว่าตัวอื่นซ้อมมากกว่าปกติ2-2
กว่า
ไม่มันซ้อมมากกว่าปกติไงระยะปกติไง
ซ้อมคือ ซ้อมมากกว่าปกติมากกว่า
ระยะ ยาว
แล้ว
คือเขาจะซ้อมใน
ขึ้นยาว
ยาวกว่า
ระยะที่27กับ30เส้นน่ะ
เออ
เขายืนระยะอยู่แล้ว
ยืนระยะ
คือพอเพิ่มระยะขึ้นมาอีก เขาก็ต้องซ้อมมากให้ม้ามีความอึดและความอดทนมากกว่าเก่า
อืม
จากเคยซ้อม3 รอบก็เพิ่มเป็น4 รอบเงี้ย
อืม
ฉะนั้นคือต้องซ้อมให้อึด
กันหลอบมากขึ้น กันหลอบมากขึ้นเพื่อยืนระยะแล้วก็มาซ้อม
ให้
speed ไปด้วย
ใช่
ตีเอาตีหลัง
ฮะ
ทีหลังคือทีหลังต้อง
ทีหลัง
แล้วอยู่ที่จ็อกกี้ด้วยเขาควบคุมกำลังมาได้หรือเปล่า
ครับ
เห็นอัมชอบอัม
เทงก็ชอบแต่เทงก็ต้องเจอผมวันแข่งเดี๋ยววันแข่งเจอผม
เดี๋ยวมันแข่งโดนแน่โดนแน่วันนี้หนีนะ
เจอนะออสวรรณสิงห์จะเจอผม
ช่วยรวบยอดด้วย
เพราะวันนั้นผมแทงเพชรไป100คุณกินผมไป100ผมเชียร์คุณไป100
ไปดีกว่าเทไม่อยู่ไปดีกว่าขอบคุณมากครับ
ไป ไปพี่ครับขอบคุณมากครับ